สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนมื้อนี้หลาพากินสิพาพี่น้องมาเฮ็ดกุ้งอบชีสจ้าอ่าส่วนผสมของอ่ากุ้งอบชีสมันก็จะมีเนยจ้ะนี่เนยเค็ม มีชีสยืด แล้วก็มีพริกไทย อันนี้พริกไทยพันปะเหรียญนะจ๊ะแล้วก็จะมีกระเทียมสับกระเทียมโขลกหยาบๆนะพี่น้องแล้วก็จะมีผักซี่หรือต้นหอมก็ได้เด้อพี่น้องเด้ออ่านางเอกของเรานี่ก็คือกุ้งจ้ะเห็นบ่พี่น้องอันนี้นี่อีหลาใส่กุ้งใส่น้อยนะพี่น้องเพราะว่ามันเหลืออยู่ในตู้เย็นประมาณยี่สิบตัวจ้ะล้างทำความสะอาดอย่างดีแล้วก็อ่าผ่าเส้นล้างดำออกแล้วก็แผ่ให้มันเป็นแบบนี้นะพี่น้องนะแต่ก่อนอื่นเฮาสิไปเฮ็ดนี่พี่น้องเฮาต้องมาอ่าผสมเคิ่นว่าผสมซอสนะเริ่มกันเลยนะจ๊ะเนาะเนยเค็มลงไปจ้ะแล้วเฮาก็บีมันก่อนนะพี่น้องนะบีให้มันเป็นแบบนี้นะพี่น้องนะตามด้วยกระเทียมนะกระเทียมจะเอาไปสับหรือว่าจะเอาไปตำหยาบๆก็ได้เด้อโรยด้วยพริกไทยอันนี้เป็นพริกไทยพันปะเหลียนเด้อจ้าเด้อตามด้วยผักซี่จ้ะหรือจะเป็นต้นหอมก็ได้นะคลุกให้มันเข้ากันจ้ะตักใส่แบบนี้ไปเลยจ้าใช้ไฟความแรงที่เบอร์สองนะตอนนี้หอมมากยี่สิบตัวโรยพริกไทยนิดนึงเพิ่มความหอมแล้วก็ชีสยืดของเรานี่มันอร่อยตรงนี้ละจ้าใส่ไปเยอะๆหอมมากจ้ะหอมมากอุ้ย โอ้ ใส่ชีสไปเยอะๆเลย นี่ ชีสสองก้อนด้วยพี่น้องนี่ เป็นชีสยืดสองก้อน เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง โอ้โห แบบว่า ชีสเยิ้มๆเน้นๆเลยจ้ะ แต่ว่าก่อนเฮาจะไปกินกุ้งอบชีสกันแบบมันๆแซ่บๆพี่น้อง อิหล่ามีผลิตภัณฑ์ดีๆจากแบรนด์แอลโคมาแนะนำพี่น้องจ้า เป็นสบู่ทำความสะอาดผิวหน้าสำหรับคนที่มีผิวหน้าหมองคล้ำมีกระมีฝ้ามีจุดด่างดำมีรอยสิวต้องการผลัดเซลล์ผิวอย่างเร่งด่วน ผิวหน้าไม่กระชับไม่เต่งตึงมีริ้วรอยตีนกงตีนกาเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวหน้าอิหล่าแนะนำเลยจ้ะแพ็คคู่ดูแลผิวด้วยสบู่มิกฟุตและก็สบู่คอลลาเจนถ้าผู้ใดสนใจอยากจะลองใส่แบบอิหล่าพากินเมืองอิหล่าตึงลิงช่องทางการสั่งซื้อไว้อยู่ใต้คลิปจ้า
เรื่องกินไว้ใจอิหล่าได้เด้อจ้า
เมืองว่ามันจะแสบบ่พี่น้อง แต่ว่าร้อนมากเลยนะ โอ้ว้าว ชีสแบบโอ้โหร้อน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  อืม อร่อย ไม่ต้องจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยจ้ะ ว้าว ยืดมาก ร้อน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  โอ้ อืม ชีสทั้งนั้นเลย อุ้ย อืม อืม ชีสทั้งนั้นเลยจ้ะ อืม มันมาก ยังร้อนๆเลยจ้ะ ไอขึ้นห่วยๆอยู่ อืม อืม ผู้ใดมักชีสต้องกินจ้ะเมนูนี่แซ่บ อื้อหือ ชีสเป็นก้อนเลย หอม หอมชีส หอมเนย อืม อื้อหือ ชีส เคี่ยงพี่น้องยี่สิบตัวกับชีสหนาๆ เมืองสากมัน เปลือกกุ้งจ้ะ แนะนำเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดกินกับลูกกับเต้าเด้อพี่น้องเป็นเมนูที่แบบว่าเป็นกิจกรรมในบ้านได้เลยนะ กุ้งอบชีสทำง่ายๆจ้ะวัตถุดิบก็ไม่ยากเลยพี่น้องหาซื้อได้ตามตลาดซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำต่างๆนะพี่น้องจ้ะก่อนเราสิจากกันไปอีหล่าฝากไว้อีกจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ